ศกาลชมดอกซากุระกันแล้วนะครับ ซึ่งพบว่าปีนี้ก็มาเร็วกว่าปีที่ผ่านมา แล้วก็มีความเชื่อครับว่าจะสามารถสร้างเม็ดเงินจำนวนมากให้กับญี่ปุ่นได้ครับ ญี่ปุ่นประกาศเริ่มต้นฤดูกาลดอกซากุระของโตเกียวแล้วอย่างเป็นทางการครับ ในวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเร็วกว่าปกติ 10 วัน และเท่ากับว่าซากุระนั้นเริ่มบานเร็วเป็นประวัติการณ์ซึ่งเกิดขึ้นมาแล้ว 2 ครั้งก่อนหน้านี้ เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และอุณหภูมิในโตเกียวที่ลดลงอย่างไม่ปกติในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ นายคัตสึชิโร่ มิยาโมโตะ ศาสตราจารย์กิตติคุณแห่งมหาวิทยาลัยคันไซคาดการณ์ว่าการชมดอกซากุระจะทำให้ผู้คนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามา และจะมีผลกระทบเชิงบวกทางเศรษฐกิจมากกว่า 6 แสนล้านเยน และจากการศึกษาที่เกี่ยวกับทุกอย่างตั้งแต่อาหารค่าขนส่ง เพื่อไปยังที่จัดงานและอื่นๆ ก็สะท้อนนะครับว่าเทศกาลชมซากุระนี้สามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจของญี่ปุ่น โดยการคาดการณ์ในปีนี้จะสูงกว่าประมาณการประมาณ 2 แสนล้านเยน หรือว่าเกือบ 3 เท่าตัว อีกทั้งนะครับยังประเมินว่าคนที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นนั้นอาจจะเป็นส่วนสำคัญต่อภาคเศรษฐกิจอีกด้วย ซึ่งความนิยมของเทศกาลนี้นะครับก็สะท้อนบริษัทรถบัสท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับที่ระบุว่าขณะนี้มีนักท่องเที่ยวประมาณ 15,500 คน ที่ได้มีการจองทัวร์รถบัสสำหรับชมดอกซากุระโดยเฉพาะแล้ว รวมไปถึงทัวร์ชมดอกซากุระในเมืองหลวง ทริปแบบไปเช้าเย็นกลับ และพักค้างคืนในจังหวัดต่างๆ อีกด้วยนะครับ ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าสำหรับเทศกาลในครั้งนี้ก็จะมีผลบวกทางเศรษฐกิจนะครับมากกว่า 6 แสนล้านเยนอีกด้วยครับ